แบบนี้มันดูป่าป่าดีอ่ะผมก็เลย
ม่วงมาเลยนะ
เฮ้ยหนูชอบหนูชอบ
ชอบป่า
ชอบป่า
ชอบชอบชอบอะไร
เปิดชงชงอย่างนี้
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยเมื่อกี้โอ้โห
ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างในเนี้ย
โอ้ย
ไล่ล่าพวกเราไล่ล่า
โอ้ my god
เอาแล้วพี่โม
อีวาโอ้ my god มาแสดงว่าใหญ่
อะไรอ่ะ
โอ้ my god
บักอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วค่ะ
บักตาแรกเหรอ
เพราะอะไร
รอบนี้รอบนี้ฉันไม่บักละ
ฉันบักฉันก็บักอยู่ดี
แล้วคนอื่นอ่ะ
ผมไม่บักผมไม่บัก
นี่ชนะที่เขาเรียกว่า
กิตกับพี่ทิวบักป่ะครับ
ไม่บักครับ
ไม่อ่ารอบนี้ไม่บักครับ
อ่าแล้วจุ๊บแจงบักคนเดียว
ครับผม
อ่าไม่ได้เป็นที่ผมครับผม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงฮือฮา eva gamer เขาน่าจะใหญ่อยู่นะเขาน่าจะใหญ่
ด่านใหม่ด่านใหม่เราก็จะไม่รู้ prop นะว่ามันมีอะไรบ้าง
ใช่ฮะๆเราไม่รู้แต่เรายิงรัว
ปืนยิงรัวไม่ได้ต้องกดเรื่อย
ปืนปืนผมตั้งสูงไว้ครับ
เฮ้ยหนูว่าพี่พี่กิตมีสิทธิ์เป็นเสา
เฮ้ยเป็นเสาไอ้เหรอ
เป็นเสาเลยเหรอ
ได้ปะ
ไม่ใช่
จำ map ไม่ได้เลยแต่ว่าแต่จำ
จำนะ map ใหญ่มาก
map ใหญ่จริง map ใหญ่
โอ้เบลอเลยว่ะ
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เฮ้ยเอา
ต้นไม้
ป้านาทีโดน
ไหมนะต้นไม้ใหญ่
ใครวะ
เฮ้ยโอปาตาชี่คุณคุณตายไวอ่ะคุณตายไวอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ต่อให้ก่อนไงต่อให้ก่อน
อ๋อต่อก่อน
มีต้นไม้ใหญ่ด้วยเหรอ
อุ้ยมันมีต้นไม้อะไรม่วงๆตรงนี้ด้วยแปลก
อุ้ยผ่านพี่ไปผ่านพี่แบบสบายๆเลยอ่ะ
แอดอแอบที่มีความเอิด
น่าจะเป็นซีซิบริงนะน่าจะเป็นน้องแป้งนะ
อุ้ย
ๆอุ้ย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 เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้มีการ
จุ๊บแจงโดนนะ
เกิดขึ้นเหรอครับเนี่ยพี่แจงโดนนะครับ
แจงโดนอีกก็แจงบักอ่ะ
อ๋อแจงบัก
ทำไมพี่แจงบักตลอดเลยอ่ะ
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาด้วยปัญญา
โอ้ my god กำลังจะกดเลย
เอา
เหลือคนเดียวเหลือ
คนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
มึงเจอกูกูรู้แล้วกูเพื่อนเพื่อนตั้งแต่เด็ก
โอ้โหเรียบร้อยรอบนี้
เข้าน้อย
ใครได้เนี่ยใครได้
ได้ผมฆ่า
โอ้โหขาแปลงเป็นไข่
เออนี่กล่อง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 ภาพสุดท้ายช้า
ว้า
ทำเป็นกล่องเหรอ
กล่อง
ไม่ผมเป็นไหแต่ว่าผมป๊อปเปลี่ยนอีกรอบ
แบบใหม่นี่ทีมนู้นฝีมือตกนะคะผม
โอ้จริงๆมันแพ้เพราะว่าแจงบักนั่นแหละสองตาแล้วแจงบัก
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
โอ้ถ้าไม่บักนี่แจงชนะไปแล้ว
ใช่
เฮ้ย
นั่นแสดงว่า
มีคนเป็นหายมีคนมีพิรุธอ่ะ
ไหใช่ไหมเธอเป็นไหใช่ไหม
อากงช่วยด้วยอากงช่วยด้วย
เป็นอะไรไม่เป็นโอ้โห
เฮ้ยพวกเขาพวกเขาคลืบคลานมาแล้วพวกเขาคลืบคลาน
รู้ได้ไง
เขาก็เห็นในแมปเนาะ
รู้ดี
มาแล้ว เข้ามาแล้ว
สบายใจสบายใจมาเลยมาเลย
เอ้ยใครใครเป็นหมูย่างโอ้ยเอ้าอะไรตกใจหมด
ทำไมหมูย่างเลยเหรอ
ไม่มีหมูด้วยเหรอแบบเนี้ย
มีหมูห้อยอยู่มีหมูห้อยอยู่อ้าว ใครผิวป่าใครผิวป่าใครผิวป่าแถวนี้เนี่ยฮะ
หวาดเสียวนิดหน่อย
ได้ยินเสียงอยู่นะ
แต่ก็ยังเนียนอยู่
นิดนึงนิดนึง
เอ๊
ใช่ใช่
มีคนทิ้งดีพลอยเป็นกล่องไว้แสดงว่าต้องแปลงร่างเป็นกล่องนะคนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยทัชชี่อะไรทัชชี่เจอทัชชี่เจอบอกให้ดิ
ถังขยะฟ้าถังขยะฟ้า ไหนวะ
โอ้ยถังเพียบเลย
วิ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 
ล็อกล็อกทัน target lock on
อืม
ชิวจังเลยอ่ะรอบนี้ชิวจังเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่า
แต่ว่าหัวใจจะเต้นแรงเมื่อกี้นิดหน่อย
ขอขอโทษนะฮะขอโทษนะฮะผมผมไปต้มมาม่า
แกเราสามสามนาทีพอดีครับไปเลยฮะ
พี่
เฮ้ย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 ทุกคนเนี่ย
อย่าโม้อย่าโม้
เอ๊
อย่าโม้เยอะนะตอนนี้รู้สึกว่า
หายหายหายเอาหายหาย
หายหายเลย
หายหายไปไหนวะ หายหายไปไหนวะ
เรียบร้อย
เป็นไงล่ะ
โอ้ยดูตาย
อะไรเหรอ
เอาตรงก็ดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ได้เลยเอาจริงแต่
เธอแอบ
มันรอดอยู่
นี้ใช่ไหม
เอ้าแป้งแป้งเป็นคนแป้งเป็นคนเดียวที่ตุยตอนนี้เหรอ
เออใช่
โอ้โหพี่โม
ได้ข่าวพวกคุณอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอครับคุณขิงกันทำไมเนี่ย
หนูจะบอกว่าหนูกับพี่โมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ต่างหรอกนะแต่พี่โมก็ไม่ได้ต่างกับหนูเลยอ่ะ
เฮ้ย
ก็โล่งโจงโล่งแจ้งเหมือนกันแต่พี่ไม้เนี่ยหนูเป็นห่วงมากเลยสุขภาพเขา
ลงจงลงแจง
นี้แหละ
ตรงนั้นถ้าเราอยู่กันเยอะอะเสียงวิวมันจะแบบกล้องไปทั่วเราจะรอด
ครับผม
เหลือคนเดียว
แต่ตอนนี้คนคนที่หนูรู้สึกว่าพี่ว่าหนูขอหนูขอดูนิดนึงว่าคุณเป็นอะไรครับตอนนี้
ชื่นชมพี่ได้เลยจ้ะแป้งพี่ค่อนข้างจะเฟี้ยว
เขาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมกล้องเบาๆเบาๆโอ้ยธรรมดาธรรมดาก็ถือว่ามุมนี้ก็ได้อยู่อับชื้นอยู่นิดนึง ใช่ครับ
พี่ชอบเรื่องการจัดแสง
นี่นี่นี่
พี่ไม้เปลี่ยนแปลงแล้วเหรอ
รัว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 
คนทุเรศ
รัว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 
รั้วว่ะ
รั้วเหรอ
มาเข้าไปในบ้านมาเข้าไปในบ้าน
เฮ้ย
กระสุนกระสุน
ไอ้เหี้ย
กระสุนสามอัน
เอ้าพี่วานโดน
ไหนนะ
พี่ไม้พี่ไม้คุณต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
พยายามอยู่
อีกสามสิบกว่าวิ
เฮ้ยสามสิบวิว่าพี่โมได้อยู่นะ
กล่องกระสุน
ค่ะเจอพี่โม่ค่ะมันเป็นตัวไว
พี่โม
จานโม่ผมฝากด้วยจานโม่
โอ้ย
พี่โมใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
โอ้ย นิ่งอยู่
อย่าหวั่นไหวอย่าหวั่นไหวอย่ามองเยอะอย่ามองเยอะเดี๋ยวภาพขยับ
จริง
เดี๋ยวมีเสียงเดี๋ยวมีเสียงเดี๋ยวภาพนี้มีกลิ่นนะเฮ้ยเฮ้ยเขาเฮ้ยเฮ้ย
ได้ไงได้ไงอ่ะ
แถวๆนี้
เฮ้ยอันไหนเนี่ย
ใครหัว
โอ้โอ้เจ๋งว่ะโอ้ยจานโม่โคตรเก่งเลยว่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ที่ไกล
โอ้จานโม่โคตรเซียนเลยว่ะ
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไรอ่ะ
เขาเป็นเหมือนแบบหินคู่อะไรสักอย่าง
โอ้จานโม่โคตรเซียนเลยว่ะจากองค์องค์สู่หินน่ะ
ตอนแรกตอนแรกตอนแรกมันไม่มีไม่ใช่เหรอมันมาจากไหนอ่ะ
โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
ผมเปลี่ยนตัวไง
ใครเห็นก็โดนเมื่อกี้
พี่โมเขาแปลงกาย
โคตรแย่
โอ้จานโม่อย่างเซียนเลย
โม่ไอ้เสาหินนั่นเป็นเหมือนกูเลยตอนแรกอ่ะ
รอดได้ไงเมื่อกี้
แต่รอดได้ไง
เวลาหมด
ไอ้คุณคุณซ่อนให้เนียนๆนะรอบนี้อ่ะแต่ใช้เวลาน้อยหน่อยนะเพราะว่าความสามัคคีเริ่มมาละพวกเรา
แป้งแป้งมันเป็น match point อ่ะเราเราไม่ต้องเล่นรีบก็ได้เออเรา
เออจริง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 
ว่ารอบนี้เราชนะเราแมตช์
ให้หลับไปก่อนแล้วสองสามต่อก็ได้
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ครับผม
แคน
หนูเดาเดาหนูเดาออกเลยอ่ะว่าจุ๊บแจง
เอ้าใครโอ้โหมีการยิงกันเกิดขึ้นเลยมาถึง
หายวิ่งผ่านหายวิ่งผ่าน
ใครโดนนะพี่ทิว
หายวิ่งผ่านเรียบร้อยไหม
เลยดูบอกเลยนี่คือนี่คือการโปรเกมที่ถูกต้องหนูตามหาอยู่ตามหาอยู่
เรียบร้อยนะหายวิ่งผ่านหายวิ่งผ่านไอ้ห่าไอ้เอ้ยอยู่ดีหายมาวิ่งผ่านกูได้ไงวะ
ฉันไม่รู้ว่าตรงนั้นเป็นจุดเกิดของพวกนายเนอะ
เขาให้เวลาซ่อนไม่ให้เวลาวิ่งมาหา
ก็ที่อันตรายที่สุดเป็นที่ปลอดภัยที่สุด
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรไม่ได้เดี๋ยวต่อต่อต่อไอ้เหี้ย
ใจกำลังใจพวกนายที่เหลือนะ
ไอ้เหี้ยหายวิ่งผ่านตอนนั้นต่อตา
เฮ้ยเฮ้ยหนูว่า
อืม
อืม
เฮ้ยถังฟ้าเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ของจริงว่ะโหตายแล้วไม่มีทางหาเจอครับตรงนี้ผมผมผมคิดว่าไม่มีทางหาเจอครับ
นะบ้านชั้นสองเนี่ยยิงใหญ่เลย
อืมปาเข้าไปปาเข้าไปได้รับ damage หรือเปล่าได้รับ damage หรือเปล่า
ไม่เจ็บ
เฮ้ยไม่ใครเป็นไก่แจ้ปะเนี่ย
มีไก่
ผมเจอผมเจอหายตัวปลอม
ปลอม
หายปลอมเหรอโอเคแสดงว่ามีหายจริงถ้าเขาไม่แปลงกาย
เจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
มาไม่ทันอ่ะผมโดนสตันอ่ะเนี่ยมันอยู่แถวนี้เมื่อกี้เลยแป้ง
ตรงนี้เหรอ
เดินเดินออกไปแล้วอ่ะ
ไหสีอะไร
เป็นไหลักษณะอย่างนี้แป้ง
พี่เอางี้นะพี่แป้งแจงอ่ะเดี๋ยวแจงเดี๋ยวแจงมาแล้วกันแจงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะตอนนี้ชิลมากเลยอ่ะไม่มีใครเดินมาเลย
โอ้
ไปจริงแล้วไปจริงด้วยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดินไปเดินไป
เฮ้ย
พี่โมเรา
เฮ้ย
ในน้ำมีไหมคิดว่าในน้ำมีไหม
ผมเจอ decoy อีกอันหนึ่งแล้วอ่ะแต่ไม่รู้เขาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
เพราะมันคือไหใช่ไหมล่ะ
ไหไหผมเจอ decoy ไห
ไหเหรอ
แต่เป็นไม่รู้เปลี่ยนไปหรือยังนะ
อยู่อุ้ยอ่า
โอ้ยเป็นไง
โอ้ยเอาเอา
ไอ้พี่วันพี่วันจับพี่แจงเจอแล้ว
มันลอยมันลอยอยู่ข้างนอกได้ไงเลยบ้าหรือเปล่า
เฮ้ยนี่เขาใช้เทคนิคการลอยเหรอ
เหลือสอง
ก็จะบ้าหรือเปล่าไหเนี่ยมันลอยได้เหรอบ้าไอ้ไอ้จุบซี่เอ้ย
แจงจุ๊บแจงไปเข้าห้องน้ำไงตอนนี้กลับมาก็
ไปแล้ว
ก็ซีดนะก็ซีดนะ
บ้าหรือเปล่าไหมันลอยอยู่ได้ไง
ที่อยู่ไหนที่อยู่ไหน
ไม่มีสิทธิ์เป็นไปได้ไหมว่า
มันเงียบว่ะ
ผมผมซ่อนไม่หาครับ
แต่ชื่อคุณเป็นไรอ่ะคุณใบ้หน่อยดิ
ผมบอกแค่ว่าผมกลางแจ้งอีกแล้วครับตอนนี้
กลางแจ้ง
แบบแดดแดดแรงมากตอนเนี้ย
แดดแรงด้วยเหรอ
แรง
ทุกคนอะไรอะผมตายได้ไง
เอานั่งไงมาแล้ว
แดดแรงด้วยเหรอวะ
พี่ว่านบอกว่าลอยอยู่อย่างนั้นไม่ตายก็ไม่รู้ว่าพูดว่าไงแล้วนะ
แดดแรงจัดเลยแถวนี้
โอ้แดดแรงจัดเลย
อ้าว
ยังไงยังไง
เอาทำไมตาย
ชี้ระวังจมน้ำนะระวังจมน้ำ
ทำไมตกตาย
ลงกระผิดกระผิด
มีใครเป็นหมู
เฮ้ย decoy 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 ถัง decoy ถัง
ไอ้หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วเอาเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเข้าบ้านไปเครื่องปั่นไฟ
ไหน
เครื่องปั่นไฟสีออกแดงๆสีออกแดงๆไปไหนแล้วเอาไปผิดรู
Давайте же.
ไปผิดรู
ไปวิ่งไปเราติดรั้วเราติดรั้ว
มันไปฝั่งนู้นมันไปฝั่งนู้นหนูพยายามดักฝั่งนี้ให้
เอาเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟล็อกเครื่องปั่นไฟสุด
เวลาจะหมดแล้ว
อย่าทำไม
วิ
มันเป็นเครื่องปั่นไฟมันเป็นเครื่องปั่นไฟ
มันไฟเหรอ
สามสองสองสาม
ไหนอะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกไม่ใช่เธอ
ไหนวะ
ไม่ได้
นั่นดิ
ไม่ใช่
ไปไหนแล้ว
หาไม่เจอว่ะ
โอ้
ไม่เป็นไรเรายังนำเรายังน
นำอยู่เรานำอยู่
โอ้ถุงอะไรอ่ะ
สุดยอดเลยฮะ
ใครเป็นถุงอะไรเนี่ย
ำอะไรอ่ะ
เนี่ยถุงทรายโคตรเจ๋งเลยว่ะ
โอ้โหกระสอบข้าวสาร
ถุงกระสอบกระสาด
ไอตัวกระสอบโคตรเท่เลยว่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ผมได้กลิ่นความกลัวจากพวกคุณ
ผมได้กลิ่นเปรี้ยวมาเลยอ่ะตอนนี้
กลิ่นความกลัวของคุณมันเปรี้ยวเหรอครับ
มันจะกระแหลครับ
ขอโทษทีครับไม่ได้อาบน้
โอ้ยอ่ะน้องไปทางอื่นโอ้ย
ำแยกกันหอ
อุ้ย
ใครหาฉันเจอแล้ว
เจนขอเจนขอพูดนอกเรื่องนิดนึงได้ปะ
ไม่ได้
เจนจะรูปพาด้วยอ่ะ
เจอนะ
รูปพระค่ะเฮ้ยมันมีห้องพระมีรูปพระด้วยพี่มาดูไหม
ตู้แดงมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอตู้แดง
ก็บอกตู้แดงด้วยนะ
บอกเขาไปเรื่อย
โอเคโอเคโอเค
เปลี่ยนละ
อ้าวสวัสดี
เจ๊งเลย
โอ้ยแต่มันเปลี่ยนแล้วนะมันไม่ใช่ตู้แดง
ไม่ได้ผมผมปีนมันได้ขึ้นมาเจอชาโม่พอดี
ป่วยไง
พี่โมทำไมนาย
ปีนมาเจอพอดี เอาหน่ะไม่เป็นไรคนอื่น
อันแน่มีคนโดนระเบิดผมไปตรงนั้นน่ะน่ะ
เอาไม้โดน เหลือแป้งกับพี่ว่าน
โอ้
ที่ที่อันตรายคือที่ที่ปลอดภัย
เฮ้ยทำไมกล่องมันอยู่ข้างบนนั้นวะ
อย่างนั้น
เฮ้ยมีคนปลอมเป็นกล่องอ่ะ
รอบนี้พี่พี่ว่านเนียนจัดพี่ว่านเนียนจัด
เนียนอยู่เนียนอยู่
พี่ว่าพี่ว่าหนู
น่าจะอยู่ใต้บ้านหลังนี้สินะ
ไม่เห็นนะแป้งมองไม่เห็น
หนูหนู
ไม่เนียนแล้ว เอ้าพี่วานไม่เนียนเลย
โอ้ย
เฮ้ยคุณดิคุณจะปล่อยภาระมาให้ผมแบบนี้ไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
กดจีใส่มันดิ
เอาหินเอาหินตู้แดงตู้แดง
โอ้
สองเท่านะ
อันตรายคือที่ที่จุดที่พี่โมตายอ่ะ โอ้แล้วมันเป็นเป็นน่าตกใจมาก
เจอปลาสตันกันไป
ไม่เมื่อกี้แป้งอ่ะสตันก่อนทันนะแต่แป้งไม่ได้
นี่คือ match point ของจริงว่า match point นะ
สวัสดีครับ
ใช่ครับ match point
อันนี้ map ตัดสินนะ map ตัดสินนะ
โอ้ my god
เราจะไม่เราจะไม่เล่นๆอีกต่อไปแล้วนะตอนนี้เราเราเป็นการเอาจริง
ได้เลยครับ
ที่เราทำมาทั้งหมดคือเราเล่น
เล่นนะ
ครับ จริง เราสู้สุดใจนะ
ไม่เวลาอยู่ใกล้กล่องผมลืมบอกกด E ต่อย
เฮ้ยเออได้ได้
รอรอรอหมดเวลาก่อน
ซัดหน้าก่อนเลย
เออซัดซัดซัด
ไปดูก่อนว่าพี่ทิวอยู่แถวนี้เปล่า
ต่อยต่อย
ไม่ไม่ครับรอบนี้เข็ดแล้ว
อ๋อไม่มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วฮะ
โอเคค่ะ
โอ้ย
อ๋อปลาโดนพี่ว่านโทษ
อยู่ก็มากันเองนะครับ
เฮ้ยทำปลา
ไม่รู้ อีวาอีวาเกมเมอร์เขาวิ่งอ่ะ
พี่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 ว่านข้างหลังพี่พี่
eva gamer วิ่งที่ไหนผมไม่ได้วิ่งเลย
แท่นหินพี่
พี่เสียงโอ้ยอ่ะโอ้ยคือใครโอ้ยโอ้ยใคร
อะไรอ่ะ
โอ้ยว้า
โอ้โห
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะพี่พี่พี่ไม่แบกเลยอ่ะพี่บอกให้แจงอยู่อย่างนี้คนเดียวพี่ทิวสู้พี่
พี่ไปแล้ว
ผมแล้ว
ฮัชชี่เป็นไรเนี่ย
เอา
แปลกอ๋อ
เฮ้ยทุกคนครับหาทัชชี่ให้เจอเรา
ทำไมทำไมมันมีมันมีเลือดอ่ะ ของไก่มันมีเลือดอยู่แล้ว
พี่พี่ขอดูตัวคุณหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ของจริงของจริงของจริง
ฮัชชี่
บอกเลยรอบนี้
ของจริงว่ะ
มืดตื้อเลยตอนเนี้ยมืด
แล้วชื่อของจริง
โอ้โหมีคนเห็นน่ะ
เลยเหรอเหลือคนเดียวเลยเหรอ
ทัชชี่คนเดียวครับ
อยากรู้จริงอยากเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟเครื่องปั่นไฟ
มันคืออันไหนวะไอ้เครื่องปั่นไฟเนี่ย
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
อ๋อไอเหลี่ยมเหลี่ยม
ไปไหนมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
จริงกันเนี่ยจริง
มันเป็นอะไรแล้วมันมันกลายร่างไปยัง
มันเป็นไอ้แค่หิน เออ
โอ้ย โอ้ perfect
ตกลงเครื่องปั่นไฟมันคืออันไหน
เครื่องไฟไม่น่ากลัวสุดเลยว่ะ
แดงๆที่มันเป็นเออป้านๆอ่ะเหลี่ยมๆป้านๆอ่ะเล็กๆอ่ะ
ด่านด่านนี้เครื่องปั่นไฟมันน่ากลัวสุดเลยว่ะ
จริง
โอ้ย
ไม่แต่นี่ที่น่ากลัวสุดคือเสาหิน
เสาหินแล้วก็ไอ้ตู้ตู้แดงก็น่ากลัวครับ
โอ้ตู้แดงไม่รู้ไม่รู้แปลงเป็นอะไรเลย
สามารถรอดพ้นจากการแปลงเป็นเสาหินได้บ้างไหม
จริง